คนเลยนะคะวันนี้นะคะจะ
บอกไปเลย
ลืมว่าจะพูดอะไร สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีคนชาวไทยชาวพม่าชาวลาวนะคะแล้วก็ชาวจีนนะคะ อินาซังกันดีใช่ไหมคะวันนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ ทำการบ้าน ค่ะทำการบ้าน แล้วก็พวกนี้นะคะเรานะคะ ต้องไปทำกระทงที่โรงเรียนนะคะ นี่เตรียมของได้แค่นี้ค่ะสองอย่างดูสิมีอาร์มเขาเรียกว่าอะไรอะพ่อ ฮะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ท่อนกล้วย
ท่อนกล้วยกับ อ่า ดาวเรืองใช่
ดอกดาวเรือง
ดาวเรืองนะคะแล้วก็มีไดโนเสาร์คอขาดเป็นหนึ่งตัว ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้จะทันโอ้ย โอ้ย นี่นะคะเราแต่ก็กินก่อนค่ะ อ่ะ ทำเลยค่ะ อืม
ข้อนี้จับเวลาดูดิ
อืม ฮึ
จับเวลาดู
ฮึ
จับเวลาทำได้กี่วินาทีหนึ่งข้อ
โอเค เออ เออ กินถั่วงอทำไมถั่วงอมันจืดจังเลยอ่ะ แล้วโอเค
อ่ะเริ่มไหม
ฮะ
จับจับเวลาไหม
โอเคหนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
สิบหกวินาทีไหนตรวจคำตอบดิถูกต้องเปล่า เอาอธิบายให้พ่อฟังดูดิว่ามันเป็นยังไงเอา
เก้าเก้าคูณอะไรได้เก้าเก้าหนึ่งก็คือเก้าไงก็อันนี้ใส่หนึ่งตรงนี้แล้วก็ใส่เก้าตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็อัพ แล้วก็ลบกันนี่ศูนย์แล้วก็ชักเก้าลงมาก็อะไรเก้าหนึ่งเอ้ยเก้าคูณอะไรได้เก้าอีกก็เก้าหนึ่งก็เก้าก็ใส่เก้าลงไปตรงนี้อีกหนึ่งที
อืม
นะคะแล้วก็เอาเก้าลบเก้าเหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมก็เหลือศูนย์
อืม
แล้วก็อันนี้คือคำตอบข้างบนตรงนี้ค่ะ
ครับ
เนี่ยใส่ตรงนี้แล้วก็ตัวคำตอบค่ะ
อืมมาตรวจคำตอบ
เก้าคูณอันที่เราได้นะคะเก้าคูณสิบเอ็ดเนาะก็เท่ากับ
ครับ
เก้าคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ก็ดูเอานะคะแต่พี่เบลดูแต่หนูดูไม่ได้แล้วเพราะว่ารู้อยู่อันนี้รู้อยู่นะคะก็ได้เก้าสิบเก้านะคะก็คำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
ใช
อืม่ อ้าวข้อต่อไป
อ๋อลบอันที่วงกลมออกก่อนนะคุณนะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
เอา บายบาย
ขอเป็นภาษาลาวจริงเหรอ
ทำกันบ้าน
ขอเป็นภาษาลาวบ๊ายบายเป็นภาษาลาว
ภาษาลาวเหรอ
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน ไปกันเด้อ